อยากบอกรัก
บอกรักพ่อครับ
รักคือ
บอกรักพ่อแม่กับคุณครูแล้วก็เพื่อนค่ะ รักแม่ รักพ่อรักแม่ค่ะ รักทุกคนในโรงเรียน แล้วก็รักแม่ กับแม่นานๆค่ะ ขอให้อิงดาวกับคทาคืนดีกัน ขอให้ทุกคนแจกลูกอม
รักคุณทุกคนค่ะ
อยากได้ของขวัญ อยากได้ของขวัญ
อยากบอกรักเพื่อนแล้วก็แม่ค่ะ บอกรักแม่ค่ะ
อยากบอกรักแม่ รักกจนาครับ รักครูบามากที่สุดครับ รักครูกิฟครับ รักครูครับ
เจ๊อ้างที่สุดเลยค่ะ
รักครูจนาค่ะ รักครูจนาครับ
รักครูแดมค่ะ
รักครูแดมค่ะ รักครูแดมค่ะ ผมอยากมีความสุขมากหนึ่งในวันวาเลนไทน์นี้ครับ ผมชื่อโตอยากมีแฟนตั้งนานผมมีแฟนแล้วชื่อว่าพี่พีเตอร์เล็กครับ รักครูกิ๊ฟค่ะ รักครูอ้อมค่ะ
บอกรักสาวครับ
รักแฟนมากค่ะ บอกรักครอบครัวแล้วก็บอกรักหวานใจอีกคนนึงด้วยนะคะ
บอกรักแฟนกับบอกรักครู ครอบครัวกับเพื่อนค่ะ
ครอบครัวกับเพื่อนค่ะ
ครอบครัวกับเพื่อนค่ะ ครอบครัวกับเพื่อนค่ะ
ครอบครัวกับเพื่อนนะคะ แฟนกับเพื่อนกับครอบครัวค่ะ
เพื่อนกับพี่ค่ะ
ครอบครัวกับเพื่อนสุดๆค่ะ
ก็อยากได้ดอกกุหลาบสัก 79 ดอก
อยากมีผู้ชายติดสติกเกอร์ให้แล้วก็ผู้ชายให้กุหลาบ อยากบอกรักครู
ไม่อยากให้ผู้ชายกลายเป็นชาวชเวโกโกค่ะ
ยังไม่มีแฟน แต่ว่าอันนี้มีคนรักแล้ว
รักนะ
ไม่จำกัดครับ อยากได้รถครับ อยากให้พี่ผมเหยียบแมมมอส อยากได้นาฬิกาไอโม่ครับ อยากได้นาฬิกาไอโม่แล้วก็ iPad แล้วก็ iPhone อยากได้นาฬิกาไอโม่และ iPad iPhone อยากได้เงิน Infinity บาท อยากได้ iPhone ครับ อยากได้เบบี้ที1,000%ค่ะ
อยากได้เบบี้ที
1,000%ครับ อยากได้การแท้วงบัสค่ะ อยากได้เป็นคนรวยค่ะ ที่สุดของโลก อยากได้เบบี้ที400%ค่ะ อยากได้รถ chopper อยากได้รถแลมโบกินี่รักเก่งนะคะ อยากได้เบบี้ที
อยากยึดใจผู้บ่าวค่ะ อยากได้ดอกไม้ให้ผู้สาว อยากได้ iPad กับ iPhone ค่ะ อยากได้ iPhone แล้วก็เติมเกมค่ะ
อยากได้ iPhone แล้วก็ iPad ค่ะ
อยากเล่นเกม Free Fire ค่ะ
อยากได้ปากกา iPad แล้วก็ Robux ค่ะ อยากได้ลายเขาแล้วก็หัวใจเขา อยากได้เอากุหลาบไปใให้แม่ อยากได้โทรศัพท์กับช่อดอกค่ะ อยากได้ดอกไม้ดอกแสง อยากได้ดอกไม้ดอกไม้ค่ะ
อยากได้
อยากได้ดอกไม้ค่ะ อยากติดสติกเกอร์ให้ครูค่ะ อยากติดสติกเกอร์ให้ครูมากเลยค่ะ
หนูอยากจะบอกว่าหนูเอาสติกเกอร์อันนี้มาจากหลังครูอยากบอกรักแฟนค่ะ ผมรักทุกคนในห้องครับ
แล้วเก่ง
รักครูกิฟต์ครับ
รักทุกคนในห้องเหมือนกันเลยครับรักขวดนาครับ อยากฝากบอกพี่มสีว่าแอบหนูอยากได้โทรศัพท์ iPhone แล้วก็อยากบอกรักพี่การค่ะ
อยากได้โทรศัพท์แล้วก็อยากบอกรักพี่ป.5
ไม่อยากได้อะไรค่ะ อยากบอกรักแม่ค่ะ อยากได้ดอกกุหลาบแล้วก็อยากบอกรักแม่ค่ะ
อยากได้ดอกกุหลาบ
อยากบอกรักใคร
อยากบอกรัก ครูก็ได้ อยากได้ที่ใส่การ์ดค่ะ อยากบอกรักเพื่อนค่ะ ที่อยู่ด้วยกันมาถึงทุกวันนี้
อยากได้นาฬิกาอยากบอกรักพี่ค่ะ อยากบอกรักพ่อแม่อยากได้ของเล่นค่ะ
ผมขอ รูบิกแกน 15 แม็กเลฟแล้วก็ Robux 1 ล้าน